รายการ NBT วิถีไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสวิถีชุมชน และเรื่องราวระหว่างทางที่ย่านเมืองเก่าในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จุดเริ่มต้นที่เราและทีมงานสนใจอยากพาคุณผู้ชมมาในครั้งนี้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าทางรัฐบาลได้เปิดประเทศอย่างเป็นทางการต้อนรับนักท่องเที่ยว มาดูกันว่าจังหวัดอุบลราชธานี ดินแดนตะวันออกสุดแดนสยาม พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วหรือยัง ไปเที่ยวย่านเมืองเก่าพร้อมๆกันเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักแล้วก็มาดูวิถีของชาวอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีไกด์ในพื้นที่ซึ่งก็เป็นคนอุบลนั่นเองนะคะ จะเป็นใครพี่วิสกี้นั่นเองนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแนะนำกับคุณผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยียนเมืองเก่านะครับผมเชษฐาชัยศักดิ์วิสกี้นะครับประธานชมรมสีแม่มูลเครือข่ายภาคประชาชนอุบลราชธานีนะครับวันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเข้าสู่ต้นหนาวเลยนะฮะถือว่าอุบลตอนนี้นี่น่าเที่ยวมากเลยนะครับวันนี้จะพา
ค่ะ
คุณกุ้งแล้วก็พวกเรานะครับเดินทางไปเที่ยวชมเมืองตามที่เราพอมีเวลานะไปดูในจุดที่สำคัญแล้วก็
ค่ะ
จะเล่าให้กับท่านผู้ติดตามนะฮะท่านผู้ชมฟังครับ
ค่ะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าถนนเส้นนี้ที่เราอยู่นี่ก็คือถือว่าคึกคักพอสมควรเพราะว่าอยู่ในย่านที่จะเข้าสู่ เมืองเก่าแล้วก็เป็นย่านกลางเมืองด้วยนะคะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ
ใช่ครับ
วิถีคนในชุมชนที่นี่และที่สำคัญก็คือจะมีตึกรามบ้านช่องที่ยังคงอนุรักษ์ความเป็นวิถีของคนอุบลเอาไว้ด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าในช่วงที่เรามาแบบนี้นะคะนักท่องเที่ยวมาอย่างเงี้ยอาจจะมองหาร้านอาหารที่แบบว่าถ้ามาแล้วตอนเช้าร้านอาหารที่ไหนดีนะคะ วันนี้เราก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านที่เก่าแก่ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเลยทีเดียวก็ว่าได้เป็นร้อยปี
<laughs>
ค่ะนั่นก็คือร้านเจียวกี่นั่นเองนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปด้านในค่ะ
ครับผมเชิญครับเชิญทุกท่านครับ
ร้านเจียวกี่เป็นร้านอาหารเก่าแก่ของจังหวัดอุบลราชธานีที่เปิดมานานร่วม100 ปีแล้วนะคะ มีทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารฝรั่ง แล้วก็อาหารพื้นเมืองค่ะ เป็นร้านอาหารเช้าที่เปิดถึงประมาณช่วงเที่ยง ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เพราะว่าเปิดมานานแล้วค่ะ
เรานั่งอยู่ในร้านอาหารเก่าแก่มากนะฮะของอุบลราชธานีใครที่เคยมีโอกาสมาเยือนหรือมีญาติพี่น้องนะฮะคุ้นเคยกับเมืองอุบลเนี่ยจะต้องรู้จักเจียวกี่นะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารดั้งเดิมเจียวกี่นะครับเป็นร้านอาหารที่เปิดกิจการมานานร่วม100 ปีนะ
ร้อยถ้าเราเรียนก็100 กว่าปีแล้ว
ถ้านับถึงวันนี้ก็กว่า100 ปีนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็จริงๆก็คือผมเรียก พี่อ้วนนะครับจริงๆ
เรียกคุณยายก็ได้เพราะว่า
ประชาชนทั่วไปก็เรียกว่าคุณยายอ้วน
ลูกค้าจะเรียกคุณยาย
คุณยายอ้วนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องทราบชื่อจริงนะชื่อจริงคนไม่รู้จักนะฮะเราเรียกคุณยายอ้วนนะฮะคุณยายอ้วนเป็นเชฟด้วยฮะ
ค่ะใช่ค่ะทำเองค่ะ
เป็นกุ๊กด้วย
ค่ะ
แล้วก็คุณยายอ้วนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า ผู้ก่อตั้งรุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็นอากงหรืออากงเจียวพงนะฮะแซ่ห่านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ลูกสะใภ้ของท่านก็คือคุณสำลี
ใช่ค่ะ
คุณสำลีเนี่ยเป็นพี่สาวของยายอ้วนนะฮะ วันนี้ยายอ้วนก็เป็นบุคลากรหลักที่จะดูแลนะครับ
ใช่ค่ะ
ในช่วงที่ทายาทต้องมีภารกิจต่างๆวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ที่กรุณาสละเวลาให้รายการนะครับที่พูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับวันนี้บนโต๊ะเนี่ยมีอาหารดั้งเดิม แล้วก็ผสมผสานพวกนี้ก็เรียกว่าเป็น เรียกว่าเชลชวนชิมนะหมึกแดงเลยนะเป็นหล
ค่ะ อันนี้ก็ออกรายการกับคุณแดง
ายสำนักมาการันตีนะครับหน้าป้าอ้วนนี่เป็นบากุเตนะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้ามาที่ร้านเนี่ยควรจะได้มีโอกาสทานนะครับผมขออนุญาตช่วงนี้แนะนำอาหารก่อนนะฮะคร่าวๆ ป้าอ้วนลองแนะนำครับ
นี้จะเป็นมะกุเตข้าวสวยนะคะ แล้วก็ นี่ก็เพาะปลาน้ำแดงกุ้งสดค่ะ
เพราะปลาน้ำแดงกุ้งสดนะครับ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นไข่กระทะค่ะ
ไข่กระทะนะครับ
ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นเนื้อตุ๋นข้าวสวยค่ะ
เนื้อตุ๋นข้าวสวยนะครับ
ค่ะ อันนั้นจะเป็นเลือดหมูนะคะเลือดหมูข้าวสวย
โอ้โห ต้มเลือดหมูนะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีโจ๊กค่ะโจ๊กหมู
โจ๊กหมู
ทานกับปาท่องโก๋ค่ะ
ทานกับปลาตั้งโก
ค่ะแล้วก็จะมีข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งนะฮะตัวโตๆนะครับ
จ้ะ แล้วก็จะมีอาหารเช้าไข่ดาวแฮม
อาหารเช้าสไตล์แบบอเมริกันนะครับ
ค่ะก็จะเลือกในคัสใช่ค่ะ
ก็จะมีทั้งไข่ดาวนะครับมีน้ำผลไม้นะครับชากาแฟ
ใช่ค่ะเป็นชุดค่ะ
มี toast หรือว่าขนมปังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี แฮมนะฮะซึ่งจะเป็นเบคอนก็ได้หรือจะเป็นเปลี่ยนเป็นหมูทอดก็ได้นะครับเป็นเมนูของร้านซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
signature ดั้งเดิมนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะเป็น อันนี้เป็นบาเก็ตนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเครื่องทานด้วยกันกับไข่กระทะนะครับซึ่งก็จะมี
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยต้องมีหมูสับมีกุนเชียงเมืองอุบลแล้วก็มีหมูยอสูตรดั้งเดิมของเมืองอุบลครับ มีอะไรที่อยากจะ แนะนำเพิ่มเติมไหมครับเชิญชวน
ช่วงโควิด
อะไรนะคะ
ช่วงโควิดเรามีการจัดโต๊ะแล้วก็
อ๋อ
รับบริการนักท่องเที่ยวยังไงบ้าง
ช่วงโควิดนี้เราจะไม่ได้ใช้ผ้าปูโต๊ะนะคะเพราะว่าเราจะเอามันจะทำสะอาดเอาน้ำยาลงทุกโต๊ะนะคะ
วันนี้ก็เป็นมีลูกค้าเฉพาะพิเศษวันนี้ปูโต๊ะให้เพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยทำไม่ทัน
วันนี้พิเศษก็เลยปูผ้าปูโต๊ะให้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆร้านเราเปิดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะตี 5:30แล้วค่ะ
ตี 5:30เนี่ยมาทานได้เลยในเมืองอุบลนะฮะจนถึง ถ้าช่วงนี้ก็สักเที่ยงสบายๆนะจริงๆแล้วเราเปิดถ้าช่วง
ใช่ค่ะ
high season เนี่ยเราเปิดถึงบ่าย 3นะแต่วันนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงนะครับเพราะว่าทีมงานนี่จะเป็นเยาวชนทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
3 คน200 ปีนะครับ
อันนี้69
อันนี้69แล้วนะฮะนี่ถือว่าสาวที่สุดในร้านนะครับวันนี้
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราลงมือชิมกันเลยเนาะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ อันนี้เนื้อตุ๋นลองทานดูค่ะ
หลังจากเติมพลังด้วยอาหารเช้าที่ร้านเจียวกี่ เราก็เดินทางต่อที่ถนนอุบลกิจ ไม่ไกลมาก เป็นถนนที่มีวิถีสองข้างทางของผู้คนที่หลากหลาย มีอะไรกันบ้าง มาชมพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราได้ทานอาหารกันแล้วที่ร้านเจียวกี่นะคะ ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่แล้วก็เป็นอาคารไม้
ครับ อร่อยมาก อิ่ม
สองชั้นด้วยอิ่มมากนะคะคุณผู้ชม ทีนี้ก็ไม่ไกลกันมากนะคะ ในถนนเขาเรียกว่าเป็นถนนเป็นตรอกเป็นซอย
ตรอกซอยอุบลกิจครับก็อยู่
ถนนอุบลกิจ
ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ด้านหลังเราอันนี้ก็เดินเข้ามาด้านขวามือของผมหรือซ้ายมือของท่านผู้ชมเนี่ยเป็น อาคารของโรงแรม9ชั้นนะโรงแรมเก่าแก่ของจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งอยู่ในเมืองนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านเป็นอาคารพาณิชย์เนาะเดินย่อยอาหาร
ค่ะ
<laughs> บันทึกภาพไปด้วยครับ
ถนนเส้นนี้จะดูแบบ น่าเดินมากเพราะว่ามันจะมีวิถีของคนอุบลในย่านเมืองเก่าจริงๆนะคะ เมื่อกี้นี้เราก็จะเห็นเป็น เขาเรียกว่าเป็นศาสนาที่
ศาสนสถานนะครับด้านนี้ก็จะเป็น
ศาสนสถานอีก
เกี่ยวกับ ผู้ที่ นับถือซิกนะฮะเป็นศูนย์รวมซิกศาสนาอุบลนะครับอยู่ที่บริเวณนี้นะก็จะมีกิจกรรมทางศาสนานะครับเป็นปกตินะครับ แล้วก็จะมีอาคารไม้นี่ก็ ดั้งเดิม
ค่ะ
นะฮะเป็นดั้งเดิมก็จะ
เดี๋ยว
เครือข่าย
เราแวะถ่ายภาพกันหน่อยไหมคะ
ครับผมนี่ยังมีผู้คนเปิดเป็นร้านกาแฟโบราณในช่วงเช้าแล้วก็ยังมีผู้ที่พักอาศัยอยู่นะครับ
ตรงนี้ โบราณนะคะ โบราณจริงๆนะ
ก็เป็นเครือของ ร้านโจกี่เมื่อกี้นะฮะอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
อ๋อค่ะ ถนนเส้นนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆเราก็เลยพาคุณผู้ชมแวะนิดนึงเพราะว่ามีอาคารที่ สะดุดตาโดดเด่นมากเราก็เลยแวะมาดูตรงนี้คืออะไรคะ
ครับ ธนาคารโบราณครับปัจจุบันเนี่ยเป็นทรัพย์สินของ ธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรในช่วงนี้นะครับแต่ด้านหลังก็เอาไว้จอดรถนะครับ
พอสิ้นสุดถนนอุบลกิจเราและทีมงานก็เดินตัดถนนเส้นหลักมาฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นซอยเล็กๆที่ยังมีรถสัญจรไปมาเส้นทางนี้หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าที่นี่มีความเป็นศิลปะจากภาพวาดผนังซึ่งปัจจุบันก็มีอยู่ด้วยกัน6จุดนะคะ กระจายอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันจนหลายคนรู้จักกันว่าที่นี่คือสตรีทอาร์ตหรือว่าโซนสตรีทอาร์ตที่บรรดาเหล่าวัยรุ่นรวมทั้งผู้ที่ชื่นชอบศิลปะและความเป็นตัวของตัวเองมาอยู่กันที่นี่ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านกาแฟส่งสารกันแล้วนะคะเราจะเห็นมีวัยรุ่นหลายกลุ่มเลยทีเดียวเยาวชนนะคะแต่ก็มีหลากหลายกลุ่มนั่นแหละที่เลือกที่จะมาทานกาแฟที่ร้านนี้แล้วก็มาดู
เยาวชนคนรุ่นใหม่ ครับ ครับ เมืองเก่า
เมืองเก่าแล้วก็ดู
ครับ
ศิลปะสตรีทอาร์ตด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปชิมกาแฟร้านนี้หน่อยนะคะ
street art ครับ เข้าไปพูดคุยในร้านครับเชิญครับ อันนี้เราอยู่ด้านในของร้านส่งสารนะครับแล้วก็ได้พบกับทีมงานเครือข่ายภาคประชาชนนะครับในพื้นที่เขตเมืองเก่า ก็จะเป็นคนรุ่นใหม่คนหนุ่มสาวเรานะครับวันนี้เรามาพบเพื่อที่จะทำความรู้จัก แล้วก็ ชื่นชมอยากจะทราบ เรียกว่าความร่วมสมัยนะ
ค่ะ
อยากจะให้น้องหรือว่าผู้ที่ดูแลเครือข่ายของพวกเราในชุมชนเมืองเก่าเนี่ยได้สื่อสารกับประชาชนนะครับว่าเรา มี เริ่มต้นยังไงเนาะ
ค่ะ
ถึงมาอยู่พร้อมกันตรงนี้นะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับผมก็ผมชื่อเป็ดนะครับ
คุณเป็ดนะฮะ
ครับผมตอนนี้ก็ทำร้านกาแฟชื่อร้านส่งสารนะครับ ก็อดีตเป็นพนักงานบริษัท
อืม
ทำงานที่โรงงานนะครับก็ลาออกมา
ค่ะ
เปิดร้านกาแฟ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆที่เปิดอยู่ก่อน ครับผมก็เลยเกิดเป็นร้านนี้
เป็นที่ตัวเองเลยใช่ไหม
เช่าครับ พอดีบังเอิญมาหาที่แล้วก็เขาติดประกาศให้เช่าพอดีครับ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงการตอบรับ
ดีครับ มันก็เป็นร้านที่เข้าถึงผู้คนได้ง่าย
ส่วนใหญ่กลุ่มไหนคะที่เข้า
มีหมดเลยครับอยู่ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาการขายครับ ก็ที่นี่ก็จะเปิดตั้งแต่7 โมงถึง4 โมงเย็นในวันธรรมดาครับเสาร์อาทิตย์ก็9 โมงถึง5 โมง
อืม
ก็ส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าช่วงเช้าก็จะเป็นผู้ใหญ่กับวัยทำงาน ครับบ่ายๆเที่ยงๆก็จะเป็นวัยรุ่นแล้วก็พนักงานบริษัท
เอาชวน
อยากให้เชิญชวนคนที่เดินทางมาในเขตเมืองเก่าหรืออำเภอเมืองอุบลเนาะ
ครับ
อยากจะเชิญชวนยังไงครับสำหรับที่จะให้มาเยือนบ้านเรานะครับฝาก
ครับผมก็ จริงๆเมืองเก่าก่อนหน้านี้มันก็เงียบลงไปมากครับ ก็ธุรกิจต่างๆก็เงียบเหงาลงไปครับด้วยโครงสร้างเมือง ชุมชนผู้คนวิถีชีวิตที่เปลี่ยน การกระจายตัวผู้คนก็ออกไปข้างนอกครับ มันก็ค่อนข้างเงียบเหงา ก็ตอนนี้สิ่งที่ผมทำอยู่กับเพื่อนๆก็คือ กลับมาพัฒนาฟื้นฟู จริงๆพวกผมมีโปรเจกต์หลายอย่างครับ มีทั้งเรื่องดนตรีศิลปะที่กำลังจะทำกันอยู่ ในอนาคตครับโซนเมืองเก่าพวกผมกำลังจะทำฝั่งตรงข้ามครับ ตอนนี้กำลังจะทำ community เล็กๆ ก็จะมีโรงหนัง มีร้านอาหารแล้วก็โฮสเทล สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ครับ เราตั้งใจให้เมืองเก่าเป็น hub ทั้งเรื่อง ดนตรี ศิลปะ แล้วก็ จุดส่งต่อนักท่องเที่ยวไปที่ต่างประเทศ ครับผม
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับเพราะว่าเมืองเก่าเราเนี่ยอย่างที่คุณเป็ดได้บอกว่ามันเหมือนกับจะ เสียชีวิตไปแล้วนะเราเพราะว่าความเจริญเนี่ยมันไปตามถนนชยางกูลนะในเมืองก็ถูกทอดทิ้งแต่วันนี้เนี่ยดีใจมากที่คนรุ่นใหม่เนี่ยซึ่งเป็นลูกหลานคนอุบลนะฮะได้กลับมาแล้วก็มีโครงการที่จะร่วมกันเพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือหัวใจในการพัฒนาการมีส่วนร่วมของประชาชนตัวจริงพื้นที่จริงในสถานการณ์จริงนะครับวันนี้เราจะเห็นภาพที่คุณเป็ดได้เล่าว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะเกิดความหลากหลายผสมผสานอยู่ในพื้นที่นะทั้งดนตรีศิลปะ วัฒนธรรมความเป็นอยู่ของคนเมืองนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากที่ได้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้เห็นว่า อุบลเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะเติบโตขึ้นมามีความสวยงาม เรียกว่า อะไรครับเขาเรียกว่า แสดงอัตลักษณ์ได้อย่างภาคภูมิใจนะครับด้วยลูกหลานของเราเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเป็ดนะครับมีอะไรที่จะเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมไหมครับถ้าเกิดจะมาถึงอุบลจะเข้ามาที่ร้านเราเนี่ยจะใช้วิธีการยังไงถึงจะมาได้ถูกได้ง่ายที่สุดครับ
Search Google Map เลยครับส่งสารครับ ก็มาหาผมแล้วก็ ฝากแวะไปหาเพื่อนๆผมด้วยครับ
ที่ไหนบ้างเพื่อน
อ่า เยอะเลยครับ
มีร้านสงบร้านเรดนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกหลายร้านครับต้องมานะฮะเพราะ
ใช่ครับ
สรุปแล้วคือมาหาน้องก่อนแล้วน้องจะแนะนำต่อ
ว่าเป็น พ บคุณเป็ดนี่จะพบพวกเราหมดเลยนะฮะในเครือข่ายแล้วก็จะมีเรื่องราวซึ่งเล่าใน1ชั่วโมงนี้เล่าไม่หมดนะครับต้องมาคุยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเราก็ต้องอาศัยพลังของคนรุ่นใหม่แบบนี้ในการพัฒนาบ้านเมืองค่ะขอบคุณมากค่ะวันนี้
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ได้เวลาพาชมงานศิลปะบนผนังกันแล้วล่ะค่ะ หรือว่าเป็นภาพกราฟฟิตี้ จุดแรกเราเริ่มกันที่บริเวณหน้าตลาดใหญ่นะคะ ผลงานชิ้นนี้เป็นของพี่เกียรติศักดิ์สิริพลาค่ะ
ตอนนี้เราเดินมาที่จุดไหนกันแล้วคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์เลยนะของ street art เนี่ย ถ้าย้อนไปเมื่อปี 60 นะฮะผมกับแขกรับเชิญของเราคือพี่เกียรติศักดิ์สิริพลาเนี่ยซึ่งเป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาในการช่วยด้านศิลปะของ street art นะครับกับคนรุ่นใหม่ในช่วงนั้นก็ปี 2560 นะฮะเป็นคนรุ่นใหม่ของหอการค้าของในจังหวัดอุบลราชธานีสมัยผู้ว่าสมศักดิ์จังตระกูลนะเราก็มายืนอยู่ที่นี่นะครับจุดเริ่มต้นมีการแถลงข่าวกันวันนี้นะครับวันนี้ก็น่าชื่นชมครับว่า street art 1 ใน 6 จุดของเมืองอุบลเนี่ยก็ยังยืนหยัดอย่างยั่งยืนอยู่นะวันนี้ ด้วยจิตวิญญาณของพี่เกียรติศักดิ์ศิลปินก็ยังอยู่กับพวกเรา วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งมีอะไรที่พี่กุ้งอยากจะสอบถามทางศิลปินไหมครับเผื่อท่านผู้ชม
อยากให้พี่แบบเล่าถึงเรื่องราวในการที่เราสื่อสารออกไปวาดออกมาแบบนี้ค่ะเราต้องการ สื่อสารอะไรกับผู้ที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็นภาพนี้และที่สำคัญคือแรงบันดาลใจอะไรในการวาดภาพนี้ค่ะ
ก่อนอื่นขอพูดถึงโครงการนี้ก่อนครับพอดีก็น่าจะปี 60 นะก็ 4 ปีแล้วก็ถือว่าสำหรับผม ความตั้งใจแรกก็คือว่าอยากมาทำศิลปะให้มันมีบทบาทหรือว่าปรับภูมิทัศน์ในจังหวัดอุบลให้ศิลปะเป็นส่วนหนึ่งของผู้คนนะฮะ ผมรู้สึกว่าเมืองเก่าย่านนี้พอดีได้รับเชิญมาผมก็เป็น เหมือนที่ปรึกษาโครงการเชิญศิลปินมา6ท่าน6ผนังนะฮะที่มาทำโครงการนี้ร่วมกับกลุ่มยังบิสเนส สำหรับ ชิ้นผลงานนี้เป็นผนังนี้เป็นของผมเองฮะแล้วก็ งานชิ้นนี้ ผมได้แรงบันดาลใจมาจาก แหล่งน้ำที่เป็นแม่น้ำมูลฮะที่ว่ามันเป็นสายเลือด ที่พาดผ่านเมืองอุบลผมรู้สึกว่า
ที่มีปลาด้วย
มีปลา
ใช่ฮะก็มี ผมเอาหยิบเอาวิถีคนหาปลาที่ริมแม่น้ำมูลนะฮะ มาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวที่มันผ่านยุคสมัยสำหรับผมมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ความเป็นเทคโนโลยีเข้ามาอะไรเงี้ย กับวิถีชีวิตบางอย่างก็ยังอยู่ร่วมกันได้ เวลาเราไปเห็นริมแม่น้ำมูลก็จะเห็นวิถีพวกนี้ยังแทรกอยู่ตามลำน้ำอะไรผมรู้สึกว่ามีความประทับใจ ผมก็เลยเอาเรื่องราวของคนหาปลามาสร้างสรรค์ใหม่ในรูปแบบ ที่เป็นผลงานของตัวเองกับ สัญลักษณ์อาจจะแรงบันดาลใจมาจากพวกหัวนักประดาน้ำที่เราคิดสนุกจินตนาการกับการดำน้ำหาปลาอะไรแล้วก็จินตนาการสนุกของเราไปแล้วก็บวกกับ เอาพวกเครื่องกระพวนทองเหลืองจากบ้านป่าอาวมาดีไซน์เพิ่มเข้าไปอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งผมก็ว่าเอาอัตลักษณ์ แต่ละส่วนแต่ละส่วนเรื่องราวแต่ละเรื่องราวที่เห็นในจังหวัดอุบลมาแทรกอยู่ในงานฮะ แต่ว่าเราก็ ให้รำลึกถึงอดีต แต่ขณะเดียวกันโลกก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรายังอยู่กับปัจจุบันของวิถีปัจจุบันทำงานให้ศิลปะ มันอยู่กับปัจจุบันได้และโดยที่ไม่ลืมอดีตที่เราเป็น สิ่งแวดล้อมที่เราเป็นอะไร
ค่ะและนอกจากนั้นผลงานที่มีการวาดในแบบนี้ที่เป็น street art นี่คือในอุบลตอนนี้มีแล้วกี่จุดแล้วเรายังมีแนวคิดที่จะพัฒนาต่อยอดไปอีกไหมหลายๆจุดไหม
โครงการ street art เนี่ยเดิมทีเราจะทำให้มันประมาณ10ผนังฮะแต่10 16ผนังแต่ว่า ลดเหลือ6ผนังแต่ถามว่า ตอนนี้ก็ยังเหลือในย่านเมืองเก่านี่มีอยู่6ผนังที่เป็น original ที่เป็นงานโปรเจกต์แรก แต่ว่างานครั้งต่อๆไปนี่ยังไม่มีโครงการฮะแต่ว่าก็มีโอกาสได้ไปทำที่อื่นบ้างอย่างทางสายรถไฟวรินทร์อะไร
วารินชำราบ
ใช่ครับผมก็ไปทำ ผู้นำศิลปินที่พาศิลปินเมืองอุบลไปช่วยสร้างสีสันให้เมือง ให้บรรยากาศศิลปะไปอยู่กับผู้คนได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
กี่เดือนคะพี่ภาพนี้
โครงการเราทำ1อาทิตย์
อันนี้ภาพนี้วาด1 อาทิตย์
อาจจะวาดไม่ถึง1อาทิตย์แต่ว่าโครงการในระยะโครงการเราหนึ่งอาทิตย์สำหรับศิลปินที่เราเชิญมาเพราะว่าทุกคนอาจจะ มีเวลาที่จะต้องไปทำอย่างอื่นด้วยว่ามาจากกรุงเทพบ้างจากในตัวจังหวัดอุบลบ้างอะไรเงี้ย ก็ทุกคนก็มาทำ1อาทิตย์เลยฮะในนี่ก็เจอกันวนเวียนอยู่แถวเนี้ย
ต้อง
ก็สนุกดีฮะ
ค่ะแล้วพี่ฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวหน่อยเผื่อนักท่องเที่ยว ภูมิภาคอื่นๆเขาอยากจะมาเที่ยวอุบลโดยเฉพาะเรื่องของศิลปะ
อ่า ในการท่องเที่ยวเมืองอุบลนะผมว่าอุบลมีหนึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นภูมิศาสตร์ทาง ธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็ในตัวเมือง แล้วก็ตัวต่างอำเภอก็มีวัดที่สวยหลายที่ ขณะเดียวกันศิลปะ ในเชิงที่เป็นร่วมสมัยเราก็มีให้เห็น เราก็คิดว่าศิลปะ ของเชิงวัฒนธรรมกับความเป็นร่วมสมัยต้องไปด้วยกัน เราก็พยายามสร้างให้เกิดศิลปะใหม่ๆในตัวเมืองอุบลเรื่อยๆฮะอาจจะมีหลายๆจุดตามมา แต่ก็ รอดูในอนาคตครับ
ได้ชมงานศิลปะบนผนังจากศิลปินคนอุบลกันแล้ว อุบลราชธานีสมกับเป็นเมืองนักปราชญ์จริงๆนะคะ นอกจากวัดวาอาราม ประเพณีที่งดงามหลากหลายแล้ว ยังเป็นเมืองที่มีศิลปินที่มีงานศิลปะที่สวยงาม ได้รังสรรค์ผลงานให้เราได้ชมกันด้วย จากจุดนี้เราพาคุณผู้ชมมาปิดท้าย ด้วยอาหารอร่อย เป็นร้านข้าวต้มดั้งเดิมคู่เมืองอุบล เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ถนนพรหมราชค่ะ
ค่ะจากที่เราได้เดินที่ถนน street art กันแล้วก็ไปดูหลายจุดทีเดียว 5-6 จุดนะคะ แล้วทีนี้เราก็
เริ่มหิวแล้ว
มาแวะกันที่ร้านโอ้โหร้านนี้น่าเข้ามากร้านข้าวต้มรูปหล่อนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณยายแล้ว คุณยายเจ้าของร้านด้วยสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้าสวัสดีค่ะ
นะคะเมนูหลากหลายมากนะคะ ร้านนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะคุณยาย
ค่ะ เปิดเที่ยงถึง1 ทุ่มค่ะ
อ๋อคือเที่ยงนี้
นะฮะ
ค่ะ
ทานได้แล้ว
ทานได้ค่ะ
จนถึง1 ทุ่มแสดงว่าเปิดไม่นาน
จ้ะ
ช่วง ไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะแต่
ก็6 โมง
ค่ะ
6 โมงครึ่งก็จะหมดแล้วโดยธรรมเนียม
6 โมงครึ่งก็หมดแล้วค่ะ
ค่ะ
หมดละ
ค่ะ
อาหารส่วนใหญ่เป็นเมนูอะไรคะคุณยายมีอะไรบ้างคะ
ก็ต้มจับฉ่ายค่ะ
จับชายต้มจับชาย
จับฉ่าย
จับฉ่ายมันเป็นผักแห้งอันนี้พะโล้ค่ะ
พะโล้จับฉ่ายอันนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ ผัดมะเขือค่ะ
มะเขือยาวผัก
ผัดมะเขือยาว
ค่ะ
อันนี้ไข่เค็ม
ไข่เค็มค่ะ
อันนี้เป็น
เลือดหมู
ผัดเลือดหมูค่ะ
ผัดเลือดหมูนะคะแล้วก็มี
ค่ะ ผัด
ห่อหมก
ค่ะห่อหมกปลาค่ะ
ปลา
ค่ะ อืม
ค่ะนะคะวันนี้ก็ถือว่าหลากหลายเรื่องราวที่เราพาคุณผู้ชมมานะคะ
คุณยายตั้งร้านมากี่ปีนะครับ
ค่ะ อุ้ย ประมาณพศเท่าไหร่10 11 12
ต้องคิดเป็นพศ
อ๋อพศที่เป็น
ค่ะ 50 กว่าปีแล้วค่ะ
50 กว่าปีนะครับ
50 กว่าปี
ค่ะ
ร้านนี้
แล้วแล้วคุณ
ค่ะ
ตั้งแต่
ยายอายุเท่าไหร่คะ
ตอนนี้77ค่ะ
77
ค่ะเกิดพศ 87
โหก็ยัง ก็คือยังทำกับข้าวได้อร่อยแบบนี้อีก
ก็ทำกับลูกๆค่ะ <chuckles> ลูกๆทำค่ะ
นะคะก็อยู่ที่ถนน
กรมราช
พรหมราชนะคะเผื่อคุณผู้ชม
ค่ะ
ได้
มีโอกาสมาเมืองอุบล
มีโอกาสมาเมืองอุบลแล้วก็ไปเที่ยวชม
ค่ะ
street art ไปตามถนนย่านเมืองเก่าต่างๆ แล้วก็
อืม
หากว่าแบบเริ่มหิวแล้วก็อย่าลืมแวะนะคะที่ร้านข้าวต้มรูปหล่อนะคะ
<chuckles> ค่ะ
มีคุณยายสวยๆ
ค่ะ
ลูกๆหล่อๆทุกคนนะคะรอต้อนรับอยู่ที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือรายการ NBT วิถีไทยนะคะเผื่อคุณผู้ชมอยากจะมาเที่ยวอยากจะมาสัมผัสแบบเราแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะ ประเทศไทยตอนนี้เปิดประเทศแล้วนะคะเตรียมรับนักท่องเที่ยวอากาศก็ดี
วันนี้อากาศดีมากเลย
อืม
มากนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวที่อุบลราชธานีดินแดนตะวันออกสุดแดนสยามนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ <chuckles>